สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะจะพาไปเที่ยววัดพระธาตุจ๋อมสะหลีแก้วนะคะ อยู่ที่จังหวัดตากใกล้ๆกับเขื่อนภูมิพลเลยนะคะ วัดนี้เป็นวัดที่สวยงามนะคะ เดี๋ยวจะพาขึ้นอันนี้ทางขึ้นนะคะ ทางขึ้นวัดจะเป็นวัดที่กำลังมีการถ่ายทำละครนะคะ ตัวนี้นะคะ เดี๋ยวทุกคนก็พากันไปติดตามได้เลยนะคะ เข้าไปเดี๋ยวจะมีเป็นแผ่นขึ้นมาให้ตรงยักษ์นะคะ แล้วก็จะพาไปดูธรรมชาติรอบๆ เดี๋ยวไปดูกันเลยนะคะ อันนี้เราก็กำลังจะจอดรถ วัดพระธาตุวัดนี้นะคะจะเป็นวัดที่มีแต่ธรรมชาติ โดยที่เป็นอยู่บนดอยเป็นภูเขาเล็กๆ แล้วก็จะมีภูเขาต่างๆล้อมรอบนะคะ ก็จะมีหมู่บ้านคนแล้วก็มีภูเขาล้อมรอบอีกหนึ่งชั้นนะคะ เดี๋ยวไปดูด้านในกันเลยนะคะ ว่าจะสวยมากขนาดไหน เดี๋ยวจะให้ดูว่าจะเป็นวัดชื่ออะไรแล้วก็ใครที่เป็นคนที่มาถ่ายทำแล้วก็หนังเรื่องอะไรดูดีๆนะคะ จะมีให้ดูแค่แป๊บเดียวตรงนี้เลยนะคะ จะเป็นแบบนี้เลยคุณอ้ำอภิชาตินะคะ มาถ่ายทำละครนะคะ แล้วก็มามีส่วนร่วมในการสร้างวัด แล้วก็เดี๋ยวจะพาเข้าไปข้างในแล้วก็ดูบรรยากาศอันนี้คือทางลงนะคะ ตัวนี้จะเป็นทางขึ้นและทางลงจะเป็นทางเดียวนะคะกำลังสร้างนี่คือด้านในนะคะ สวยมากนะคะ จะเป็นบรรยากาศด้านในของวัด อันนี้ก็จะมีพระธาตุอยู่ด้านหลังที่เราจะเดินรอบ แล้วก็จะมีนักษัตรแต่ละปีให้เราทำบุญนะคะ ตัวนี้นะคะ เดี๋ยวเราก็จะมาถึงท้ายคลิปแล้วนะคะ ท้ายคลิปนี้ก็ขอติดตามคลิปต่อไปด้วยนะคะ จะเป็นธรรมชาติมากก็จะพาไปเที่ยวสถานที่ต่างๆ ไว้เจอกันคลิปหน้านะคะ ก่อนอื่นก็ขอขอบคุณทุกคนที่ติดตามด้วยสวัสดีค่ะ